สบายดีสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน นี่มาพบมาพ้อกับนาตาลีพี่น้องตอนบ่ายๆคนหักกะลายคนสร้างบ่มีจ้า <laughs> มามามากินซุปหน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้จ้ามื้อนี้วันล้นถ้วยเลยพี่น้องเอ้ยกินก็คือสิกินยากมันเต็มถ้วยอันเนี้ย ซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ มากินนำกันพี่น้อง ตอนบ่ายๆ อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยหัวลมออกแล้ว ผัดบูดบูด ผัดรวยๆโอ้ยแมงวัน มามาซุปหน่อไม้พี่น้อง ที่พี่น้องอยากอะไรผู้ค้าเลยซุปให้กินพี่น้องซุป กินนำกัน <laughs> เอฟซีเพิ่นบอกว่าให้ซุปหน่อไม้แน่เพิ่นว่าจังซั่น ผู้ค้าเลยซุปให้กินพี่น้อง ซุปชุบกิน เต็มจานบักใหญ่ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ในพี่น้องบ่แม่นตำบักหุ่งได ซุปหน่อไม้ โอ้ยลืมเอายอดหน่อไม้เบิ่งเนาะ ซุปหน่อไม้เด้อบ่แม่นตำบักหุ่งแม่นตำบักถั่วได ซุปหน่อไม้จ้าโอ้ยคันแขวเด้ พี่น้องอีเด้หน่อไม้ ผู้ขามาซุปก็ได้ อ้าเต็มถ้วยอันเนี้ยพี่น้อง มามา อื้อ เผ็ดอีกแล้วบักพริกละเผ็ดอีกแล้วพี่น้อง หมากลิ้นไม้หมากลิ้นไม้ เผ็ดพี่น้องเผ็ด มาก็ออกมาหันใจใช้โก้งกันมานี่นะ แซ่บแซ่บน้อง กินอย่ามองเก่า อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง ทั้งกินน้ำทั้งคายกาแฟน้ำไรพี่น้องอันนี้แนมยันคนมา คนมานั่งกะลุกไปเล่นนี่ ยังวัด มาจ้ามาพี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่าที่ว่าอยากทุบหน่อไม้นะมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าอยากทุบหน่อไม้นั่น นางทุบไปกินแล้ว ติดล้างมือตะปูด แซ่บพี่น้อง นั่งย่านหลุดโจด ตกใจเบิดพี่น้องเลย เห็นยังเขากำลังถ่ายเขายันคุณมานะกำลังถ่ายคลิป แซ่บพี่น้อง อาหารตามฤดู ตามฤดูก็แม่นเบิดปีก็แม่นพี่น้อง <laughs> ตั้งเตือกระเจ้าการ ดองใส่กระปิดใส่ ใส่ถุงใส่ขวดโลไว้พี่น้องไว้กินระดนก็ได้ อันนี้ของใหม่พี่น้องหามาแล้วมามาสูบ แหนงมันนะ ยอดมัน แหนงกับยอดกันเดียวกันแหละ หัวล้มออกเลยพี่น้องหนาวแล้ว ขึ้นงอหนาวดิพี่น้องเอ้ย มันหลายแล้วบ่จักแนวกิน หักเลยไหม กินผู้เดียวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ บรรยากาศก็เย็นเย็น ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้ค้าอะไรมาลืม มันมาอึใส่ท้องนี่นะพี่น้องมันมาอัน มันมาทายนักใส่ผู้ค้ากินข้าวนะมานะผู้ค้าแล้วโอ้ยพอเบื่อดิ แซ่บแซ่บนำกันพี่น้อง ปวดขา มากับมาอึจะแล้วก็ไปได้พี่น้อง นั่งจังให้มาดิ กินไหม แซ่บแซ่บจ้าตอนบ่ายๆบ่ายแล้วบอก <coughs> ถึงเจ้าของถืออยู่ บ่ายแล้วพี่น้อง จักจะเบิ่งในแขนจักจะเบิ่งในโทรศัพท์ มากินจอยนะพี่น้อง นั่งถูกเองแซ่บๆพี่น้อง แซ่บแท้ๆกินบ่เบิดดอกลายก็ได้ กินแล้วก็ปั่นพาโตพี่น้อง ขายกาแฟไปนำ แม่นปั่นตกซักลืม เซฟเด้พี่น้องเซฟเด้ <coughs> ข้าอยากหัวเด้ <coughs> ว่าเป็นตัวที่ตัวเดน อิ่มได้พี่น้องผู้ค้านะอิ่มแล้ว เขาก็มาขูด หน่อไม้เนี่ยน้องเขาก็ชับขูดเป็นนี่ ไปต้ม ต้มใส่น้ำยานาง ต้มมันแบบนี้แหละ แซ่บๆจ้า กินอยู่ใกล้กุกไม้จะว่าง่าไม้ชักที่หัวจะพี่น้องมาแต่เว้า อืม มักลิ้นไม้บ่ลิ้นไม้ลิ้นไม้ กินผู้เดียวก็แซ่บได้พี่น้องอ้ายหมดครบ เห็นไตเขาไตเขาพี่น้องหมดนะ ผู้ค้าพยังนั่ง นั่งชันหัวเข่า ต้นใหญ่เลยกินยากผู้ค้าต้นใหญ่โพด มันบอกเขาเนื้อเขาตอนกันอ้า แซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก อ้าว ว่าจะเว้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นางนี่เด้อกดติดตามนางแน่ <coughs> คอมเมนต์นางนี่เด้อพี่น้องนางจังมีหมู่คุยนางจังมีหมู่เว้า เก๋พูดตัวนี้ ฮู้ว่าผู้ค้าหาหยังนี่หาตอนปลาแดกพี่น้อง นางเพชร ใส่ตอนปลาแดกปลาน้อยพี่น้องบ่ใส่ตอนนั้นนั่นดอกตอนใหญ่ดอกใส่ตอนน้อยทำนี้ ตอนปลาแดกนี่ดิ นัว เผ็ดบ่คันแล้วอีกเนาะ อืม พี่น้อง <coughs> พี่น้องเฮ้อเพราะว่า พี่น้องคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ บาย